เอาเลยเหรอ โอเคครับผม สวัสดีทุกคนครับ ต้อนรับเข้าสู่ Ghost Online นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเทวะครับผม พาเจมนูเปลี่ยนคลาสฮะ นี่โฉมหน้าของเทวะ เราอยู่กับมัสเมโล่นะครับ เดี๋ยวนะ ทำไม โอเค เขาจะมีแขน กี่แขนก็ไม่รู้ ปรื๊ดมา ไอตอนเทวะมาใหม่ๆเว้ย แลดูโหด ตอนนี้ดูแบบ easy โอเคครับผมจะมีเลือดทั้งหมด อ่า หลอดใหญ่หนึ่งหลอด แล้วก็แขนสาม สามหลอด นะฮะ เดี๋ยวเราลองไอ้นี่ดีกว่า รอเปิดจิตครับแป๊บหนึ่ง จริงๆผมว่าจริงมันเดี่ยวก็เดี่ยวได้นะ เพราะว่าเราเวลสูงเงี้ย มันตีเราก็เข้ายากอยู่ โอเค เซ็งกับเรื่องยามากเลยครับ พอไม่มีอมฤตนี่แบบ ไอ้นี่ไปเลยอะ โอเค เดี๋ยวเปิดจิตแป๊บ โกเว้นก่อน เอาละครับท่านผู้ชมครับผม ตอนนี้เรากำลังต่อสู้กับอสูรเทวะนะครับ อ่า หุ่น หุ่นแม่นางช่างสะบึมพึมโจ๊ะพึมพึมนะฮะ ก็ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะครับผม กำลังโดนถูกล่ามไว้กับรากไม้นะฮะ จัดว่าค่อนข้างจะเซ็กซี่เลยทีเดียวเชียว
ว้าว
นะครับ ถ้า ถ้าโจมตีของมันก็คือจะเป็นลูกไฟมือนะฮะ ถ้าแต่ก่อนตอนมาตีมันจะติดสถานะแบบไอ้ท่าเมื่อกี้มองไม่เห็น ประมาณนั้นนะครับผม โอ้ สองพันก็แรงอยู่นะ โอ้ย เหมือนมันปล่อยออกมาที่ลูก ลูกตาวะใช่ไหม ลองเพ่งดีๆครับ นี่ไง เป็น เป็นตาและมีแสงลูกวาวครับผม I am the Flash คราวนี้ผ่านไปแล้วสามนาที นะฮะ ติดสถานะแบบว่าปุ๊บ หันหน้าไปทางอื่นเห็นไหมเออ เรื่องสูงมากันคนสองคนก็ก็ไหวครับ แต่ถ้าเวลประมาณร้อยแบบร้อยสิบกว่ามากันอย่างเงี้ยหลายๆคนต้องช่วยกัน เออ นี่แน่นี่แน่ โอ้ยมานามานา อาลวานาบิสมานาบิสมานาบิสปรืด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  ใกล้ตายแล้วเธอมันช่าง easy ขนาดนี้ โอ้นี่ครับผมสถานะ ที่บอก ก็คือสถานะนรกนั่นเอง นะฮะเราก็อัด skill กันรัวๆไม่ต้องสนใจครับผม โอ้ นี่แน่ อ๋อ จะบอกว่าติดพิษโคตรนาน ไม่เอาสิลูก บัฟโคตรมึงไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย เออ นี่แน่โอ้มีคนตายครับผม On the one beach บาดาบีชบาดาบีช อู้เล็ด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  เก็บสิลูกเก็บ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  วู้ นี่ของใครไม่เก็บเนี่ย เราได้มากี่เม็ดอ่ะ ประมาณสี่เม็ด ก็ถามว่าเอาไหมเอาอะไรอ่ะ ว้าวพญานาคสามเสียนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมสะผมมาแล้วก็มัชเมลโล่แล้วก็เจมนูบนะครับ ได้ครับเก็บไว้ก่อนครับผมเผื่อเอา ไปแลกพวกต่างหงต่างหูอะไรได้ นะฮะ งับ เคลื่อนย้าย นี่ครับผมแลกผลึกก็ใช้หนึ่งร้อยอันนะครับอันนี้ผลึก รู้สึกตาหนึ่งจะได้รับทีละสี่มั้งก็ลงมาสักยี่สิบห้าตา หรือว่าขอคนอื่นเอาอะไรเงี้ย ก็แลกได้พวกต่างหูแบบสเตย์สี่สิบอ่ะ ก็โหดอยู่นะ แต่ก่อนถือว่าฮิตมากครับผม ก็จบไปแล้วกับลงอสูรเทวะแบบไม่ทันตั้งตัวตอนแรกว่าจะอัดก่อนแต่นี้ พอตีปุ๊บเขาลงเลยนะครับโอเควันนี้ ต้องขอลาไปก่อนขอตัวไปเก็บเวลจิมิโกะแป๊บนึงนะฮะเอาให้ร้อยสี่ไปเลยนะครับวันนี้ บ๊ายบาย